ปากใหญ่เท่าก้นเลยครับ แม่เหล็กใหญ่กว่าขอบมันครับผมแม่เหล็กมันใหญ่กว่าครับผม วันนี้เถ้าแก่คลองถมจะพาเพื่อนๆมาสร้างชุดเบสดอกซับ 10 นิ้ว 220 นะครับโดยใช้ตู้เปิดลิ้น และใช้ power supply หรือ switching นะครับตัวนี้ที่ 121 แอมป์ตามเถ้าแก่มาครับเถ้าแก่จะอธิบายให้ฟังนะครับก่อนอื่นเลยเราปิดเสียงเพลงกันก่อนครับโดยปลดที่ CD ออกไปครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเถ้าแก่จะอธิบายฟังสำหรับเพื่อนที่ต้องการมีชุด ดอกซับ10 นิ้ว 1 ดอกเอาไว้เล่นที่บ้านนะครับองค์ประกอบสำคัญเลยคือเราจะต้องมีภาคจ่ายเสียงเพลงมาก่อนนะครับวิทยุตัวนู้นนะครับปล่อยสัญญาณเสียงเพลง มาเข้าที่ขั้ว CD in ตรงนี้ของปีนะครับหลังจากนั้นสัญญาณจะถูกออกไปที่ Sub Out และสัญญาณ Sub Out ไปไหนต่อครับสัญญาณ Sub Out มาที่สัญญาณขาเข้าในนี้คือ Signaling สัญญาณ Input เข้าไปที่ Amp Class D แอมป์ Class D ตัวนี้เลือกที่ 1,500 วัตต์นะครับเป็นลักษณะ 1,500.1 เป็นแอมป์ Class D ระบบ mono และทำการต่อสายไฟ 1 เส้นนะครับขั้วบวกขั้วลบ พามายังลำโพงดอกซับครับตัวนี้ ลักษณะของวงจรขนานคือแยกสายออกมาขั้วบวกนะครับและขั้วลบออกจากกัน ข้างที่1ครับเข้าขั้วบวกนะครับ1ข้างขั้วลบ1ข้างและข้างที่2นะครับก็ไปขั้วบวก1ข้างขั้วลบ1ข้างการต่อลักษณะแบบนี้เรียกว่าการต่อวงจรขนานครับเพื่อนๆ คือ เอาไว้คอย2ไว้คอยทำการเชื่อมต่อเข้าหากันครับบวกเข้าบวกลบเข้าลบบวกกับบวกสมมุติผมทำแบบนี้นะครับบวก มารวมกันที่นี่ครับโดยสายไฟเส้นบวกสีแดงนะครับดังนั้นสีแดงกับสีแดงจะถูกทำการเชื่อมกันอยู่ครับที่จุด terminal จุดนี้เห็นไหมครับผมสีดำกับสีดำคือขั้วลบกับขั้วลบมาเชื่อมกันตรงนี้และทำการเชื่อมสัญญาณมาจุดตกคร่อมตรงนี้โดยปกติแล้ว4โอห์มขนานกับ4โอห์มจะเหลือ2โอห์มนะครับ และทำการมาต่อเข้าที่แอมตัวนี้อยู่ที่โหลด2โอห์มที่ขั้วแอม Class D ตัวนี้นั่นเองนะครับ เราจะเล่นกันที่โหลด2โอห์มจุดต่อตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยของแอมอยู่แล้วแอม Class D โดยปกติแล้วจะลงต่ำสุดอยู่ที่1โอห์มนะครับ แต่ตัวนี้เราลงที่2โอห์มแสดงว่าใช้ได้ทีนี้เรามาดูกันนะครับหลังจากที่เราเข้าใจเรื่องของสัญญาณนั้นนะครับและส่วนของสายลำโพงเราก็ต้องจ่อภาคจ่ายไฟมานะครับภาคจ่ายไฟของเราเล่น120 แอมป์21 แอมป์ตัวนี้นะครับผมทำไมเถ้าแก่ต้องใช้ภาคจ่ายไฟในการเล่นแบบ standalone แบบนี้หรือว่าเล่นแบบเปลือยๆแบบนี้ ต้องใช้กระแสสูงๆนะครับ กำลังวัตต์สูงๆเพราะว่า เราใช้แอมป์ class D ที่มีกำลังวัตต์มากๆถ้าเราไปใช้ switching ตัวเล็กๆกำลังวัตต์น้อยๆนะครับสักพักเพื่อนๆเปิดไม่นานเดี๋ยวมันก็ควันขึ้นครับ โอเคนะครับและปัญหาหลักเลยคือถ้ากระแสไฟของเพื่อนนะครับที่ลงมาเลี้ยงระบบไม่อิ่มนะครับไม่อิ่มไม่เพียงพอที่จะให้กำลังวัตต์ของ class D ทำงานได้เต็มที่ แอมเพื่อนก็จะร้อนตัดไหม้ ตามมาเป็นปัญหาตามมานั่นเองและสุดท้ายเลยคือเสียงเบสที่เพื่อนมาต่อกำลังวัตต์ที่จะเข้ามาขยายดอกลำโพงมันก็น้อยต่ำตามไปด้วยนั่นเองนะครับนี้เรามาดูนะครับ ภาคจ่ายไฟของเราก็จะเป็นขั้วบวกและขั้วลบขั้วบวกคือสีแดงนะครับจาก switching ขั้วลบคือสีดำเราก็ทำการต่อครับเข้ามาที่ขั้วแอมของเรา ขั้วดำก็เป็นขั้วลบของแอมขั้วบวกก็เป็น ขั้วบวกของแอมตัวนี้เป็นสายรีโมทครับต้องการสัญญาณไฟแรงดัน DC 12 โวลต์มาเข้าที่ขั้วของรีโมทมันเท่านั้นเอง เถ้าแก่เอามาจากไหน 12 โวลต์เถ้าแก่ก็ไปจ้ำที่ตรงนี้มาเลยครับ นี่ครับผมเป็นลักษณะเราทำอยู่บ้านครับเราเสียบปลั๊กไฟปุ๊บ switching ปล่อยไฟ 12 โวลต์ปล่อยไฟ 13.7 โวลต์ออกมากระแสเต็มๆแรงดันเต็มๆเราก็ดึงมา tap มาเลยครับผมเอามาใช้งานเป็นสายรีโมทของมันนั่นเองของเจ้าแอมตัวนี้แล้วก็เจ้า pre ตัวนี้ครับเพราะ pre ตัวนี้ก็ต้องการสายรีโมทเช่นกันแล้วก็ต้องการสายกาวนะครับแล้วก็ต้องการสายแบตก็คือขั้วบวกสีแดงสายกาวก็ขั้วลบสีดำโอเคนะครับเห็นองค์ประกอบตรงนี้แล้วทีนี้เพื่อนๆก็จะต่อเป็นแล้วนะครับดูจากเถ้าแก่แล้วที่เถ้าแก่ให้เพื่อนดูรูปแบบนี้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่เถ้าแก่ทดลองเล่นนะครับว่าเจ้าแอมตัวเนี้ย 1,500 วัตต์ตัวเนี้ยมันจะสามารถขับดอก 10 นิ้วนะครับ 220 ได้หรือเปล่านะครับเถ้าแก่ก็เลยเอามาลองดูนะครับแล้วก็มาทำรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับองค์ประกอบสำคัญเลยนะครับที่เพื่อนจะต้องใส่ใจเลยคือ ตู้ลำโพงนะครับกับดอก มันจะต้องสมดุลกันนะครับ ถ้าใครใช้ตู้ลำโพงที่ไม่ได้ปริมาตรที่เหมาะสมกับดอกนะครับหรือ pot ที่ไม่เหมาะสมกับดอกสิ่งที่เพื่อนจะได้มาคือเสียงเบสของเพื่อนมันจะไม่ได้ตามที่เพื่อนต้องการนั่นเองนี่คือปัญหาสำคัญของใครหลายๆคนที่ถามเถ้าแก่มาเยอะครับเถ้าแก่ครับทำไมดอกเบสผมเนี่ยผมทำตู้เบสผมเนี่ยทำไมเสียงไม่ลอยเลยเป็นเพราะว่าเรากำหนดความถี่ pot เนี่ยไม่เหมาะสมกับดอกนั่นเองเช่นดอกเราไม่สามารถลงความถี่ต่ำๆได้แต่เราไปเอาตู้นะครับไปก๊อปตู้หรือไปทำอะไรตู้จากที่อื่นมาเนี่ยไปเอาเขามาแล้วมันไม่ได้เหมาะสมกับดอกที่เราใช้มันเลยเจอปัญหาตามมาว่าเสียงเบสไม่ไพเราะอย่างที่เราต้องการนั่นเอง กระบวนการที่จะทำให้เสียงเบสกับดอกนี้มันทำงานได้ดีคือเขาใช้พวกโปรแกรมนะครับใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ออกแบบโดยการนำมาจับค่าพารามิเตอร์ของดอกและเอามาคำนวณในโปรแกรมนะครับเพื่อจะออกแบบเป็นตู้เป็นปริมาตรตู้ที่เหมาะสมเป็นความถี่ที่เราต้องการแล้วได้ยินเสียงที่เราต้องการนั่นเองนะครับนี่คือลักษณะของการออกแบบตู้ลำโพงซับกับดอกลำโพงที่สมดุลกันโอเคนะครับเพื่อนๆเห็นระบบตรงนี้แล้วเดี๋ยวเถ้าแก่จะเปิดเสียงให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า เถ้าแก่ทดลองและนะครับได้ผลเสียงเป็นยังไงเพื่อนๆก็ฟังไปพร้อมกับเถ้าแก่เลยนะครับไป เดี๋ยวเถ้าแก่จะไปเปิดเพลงแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดหูฟังออกนิดนะครับ อันนี้คือเสียงของลำโพงมันกระพือนะครับเพราะว่าเถ้าแก่ไม่ได้ยิงน็อตเอาไว้ นี่ถ้าเรากดแนบสนิทมันก็จะดังแน่นครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าดอก ได้ยินเสียงเบสนะครับแต่ว่าหน้ากระดาษของดอกมันกระเด้งนิดเดียวเองนะครับเดี๋ยวเถ้าแก่ขออนุญาตเสียบไม้นิดนึง เพราะมันอยู่ใกล้นะครับลำโพงโทรศัพท์มันจะแตกครับผม โอเคนะครับ เพื่อนๆสังเกตสรีระของดอกมันนะครับทำงานแค่นิดเดียว สังเกตพฤติกรรมไว้มันครับขยับเพียงนิดเดียว แต่ได้ดอกเบสลูกโตๆแล้วครับ ตอนนี้ผมเสียบไมค์มาอยู่ไกลๆไว้นะครับเพื่อกันลำโพงของโทรศัพท์แตก ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับผม โอเคนะครับพอมองเห็นสรีระแล้วนะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับถ้าเพื่อนออกแบบตู้กับดอกลำโพงนะครับ ได้เหมาะสมกัน ดอกลำโพงจะทำงานเบามากครับ และยิ่งใช้แอมที่มันเหมาะสมกับมันด้วยนะครับวิธีการง่ายๆเลยคือถ้าคุณเปิดไปแล้วนะครับมั่นใจว่ากระแสไฟฟ้าของคุณอิ่มๆ signaling หรือสัญญาณของคุณมาเต็มๆนะครับใช้ปีที่ดีสัญญาณมาเต็มๆแล้วใช้แอมที่มีคุณภาพนะครับกำลังวัตต์เหลือๆนะครับสังเกตง่ายๆเลยแอมคุณจะไม่เจอปัญหาร้อนไวแล้วตัด นะครับจะเดินเบสได้ยาวๆทั้งวันนะครับโดยที่แอมไม่ร้อนไม่ตัดเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะถ้ามันทำงานที่สมดุลนะครับมันจะระบายความร้อนมาที่กระดองของมันแบบนี้ครับทำให้กระดองของมันระบายความร้อนได้ตลอดเวลานำกระแสได้ตลอดเวลาขยายแรงดันขยายกระแสได้ตลอดเวลา ทำให้มันไม่ร้อนครับมันก็จะเดินเบสของคุณได้ทั้งวันนะครับเปิดได้ทั้งวันไม่ตัดนั่นเองอันนั้นหลายคนจะเจอปัญหาครับถ้าเราใช้แอมผิดรุ่นนะครับไปเน้นตัวที่มันถูกมากเกินไปนะครับ ไม่ได้สนใจโฟกัสที่คุณภาพของมันที่จะเอามาใช้ขับได้จริงเนี่ยเราจะเจอปัญหาว่าเปิดได้สักพักหนึ่งแอมก็ร้อนก็ตัดนั่นเองนะครับผม สำหรับคลิปนี้เถ้าแก่ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับให้กับเพื่อนๆเป็นไอเดียนะครับสำหรับที่จะไปสร้างชุดเบส เล่นที่บ้านนะครับสำหรับชุดนี้พอดีเถ้าแก่เอามาทำ test นะครับก็เลยแบ่งปันความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ มีชุดเครื่องเสียงเล่นเองที่บ้านได้เสียงดีๆเพราะๆแบบนี้นะครับผมด้วยความปรารถนาดีจากเถ้าแก่คลองถมสังคมของการแบ่งปันครับและเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับถ้าชอบเถ้าแก่อย่าลืมแชร์เรื่องราวดีๆแบบนี้ ให้กับเพื่อนๆคนอื่นด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม ปากใหญ่เท่าก้นเลยครับ แม่เหล็กใหญ่กว่าขอบมันครับผมแม่เหล็กมันใหญ่กว่าครับผม